พันธุ์พระราชทานเพิ่นให้มาแจกชาวบ้านนะ
อ๋อ ครับ อืม
น้ำหอมดีอยู่กับหน่วยใหญ่น้ำเด้บ่หน่วยน้อยเด้
เตี้ยนำเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เบิด4 ปีเราเริ่ม
แต่
ออกหน่วยได้ขายแล้ว
นะแต่กี้บ่เชื่อเด้ว่ามันสิ อัน4 ปีได
ครั้บ
เป็นหน่วย
ครับผม
แนวบ่ดูแลนี่
อ๋อ
บ่ว่าแต่4 ปี10 ปีก็บ่เป็นหน่วย
ครับ อยู่กับเราการดูแล
ดูแลสารพัดปลา
โอ้ ครับ ครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นอาหารลดต้นทุนแม่นบ่ครับนี่
แม่นสวนครัวเพราะ
พ่อผู้ใหญ่
เฮ็ดไว้เพราะเล็กๆน้อยๆบ่ได้เฮ็ดเอาจริงเอาจังเด้
โอ้ นี่ครับ เฮ็ดเล่นๆบ่ครับนี่
เฮ็ดเล่นๆเฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนะบ่เฮ็ดหลายเด้
<laughs> ครับ ครับ พอได้ยามมื้อแลงมาอยากก็มาเอาตำ
ครับอยากบ่ได้ไปซื้อเพิ่นนะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรผสมผสานอีกแปลงหนึ่งนะครับเนาะพิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนสังนะครับเนาะตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับ สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ โดนแล้วบ่ได้พ้อกัน
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม ผู้ใหญ่ทองอวน บ้านโนนสังเนาะครับผู้ใหญ่หมู่เก้าบ้านโนนสัง เพิ่นก็เคยมาถ่ายแล้วล่ะเทื่อหนึ่ง
ครับผม
เพิ่นก็เลยมาตามงานว่าผลงานที่เป็นจั่งใดของอันที่ เคยเห็นปีกายนี่เนาะครับปีนี้ก็
ครับ
มาเบิ่งเอาเนาะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด
ครับ ครับ เพราะว่า
มาเบิ่งเอา
ช่วงนี้ก็เริ่มมีหลายอย่างแล้วเนาะครับเนาะ
ครับเริ่มมีหลายอย่าง
ครับบักพร้าวเราก็ออกหน่วยแล้ว
บักพร้าวก็ออกหน่วย
ครับผม
ปลาก็เริ่มตัวใหญ่
ครับ
ครับ
ไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตชมสวนหน่อยนะครับเด้อ
ครับครับครับ
ครับผมไปครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนของพ่อผู้ใหญ่บ้านโนนสังเนาะครับเนาะ ตัวนี้พ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดสวนเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับเพิ่นก็จะเลี้ยงปลา ปลาหยังแหน่ครับพ่อผู้ใหญ่อยู่นี่
หลายปลาครับ ปลากระโฮกก็มี
โอ้พี่น้อง พูดครับเบิ่ง
ปลามีปลากระโฮกมีปลานิล
ครับ
ปลาปากโอ้ยสารพัดปลา
ครับครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นอาหารลดต้นทุนแม่นบ่ครับนี่
แม่น
ก็คือเป็นเราเอาข้าวแม่นบ่พ่อผู้ใหญ่
เอา มีข้าวที่ว่าลางเทื่อเฮากินบ่หมดนะครับ
อ๋อ ครับ
ปลาปึงนี่มักแห้ง
โอ้นี่ครับ
ปลาปึงปลาสวายปลาอันนี้มักแห้งข้าว
ครับผม
เพราะว่าลางเทื่อข้าวเฮากินบ่หมด
อืม
เฮาก็ ลางเทื่อเฮาก็เอา ไว้ให้ปลา
ครับ ให้มีประโยชน์เนาะครับเนาะ
ให้มีประโยชน์
ครับผม
ลางเทื่อก็ให้เป็ดให้ไก่ลางเทื่อเฮาก็เอาให้ปลาลางเทื่อ
ครับ
แล้วแต่นะ
ครับผม
ปรับปรุงลางเทื่อ เฮาบ่ต้องลงทุน
ครับผม
เพราะว่าเฮาสิไปลงทุนจั่งซั้นบ่ได้เฮาต้อง อันอิหยังล่ะ
เราอยู่อย่างพอเพียงแม่นบ่ครับ
อยู่แบบพอเพียงคันมีก็ให้มันกิน
ครับผม ครับ
คันแต่ว่าในสาเฮานี่ต้องขาดอาหารบ่ได้คือหญ้า
อืม ครับ
เกี่ยวหญ้าลงมื้อละโคน
โอ้ ตรงนี้
หญ้า
แนมเบิ่งนี่มีแต่หญ้าเนาะครับเนาะ
ใบข้าวหมู่นี่ข้าวไปตัดมานี่เอาลงได้เลย
หญ้า ครับ
เอาลงกองๆไว้มันก็สิ กินเองมัน
อืม
ปลานี่
ดำๆ ดำๆ นี่จะเป็นปลาหยังพ่อผู้ใหญ่
ปลานิล ปลานิลดำๆ
ครับ
ตัวดำปลานิลเริ่ม
โอ้
ตัวใหญ่มันอาจจะบ่ เพราะว่ามันปลาบ่แม่นปลาขุนมันจะบ่ท่อกัน
ครับ เลี้ยงปลาประมาณจักปีแล้วครับอยู่นี่
นี่ปีที่ 2 ครับ ปีที่ 2
ปีที่ 2 นะครับเนาะ
ตัวใหญ่มันก็โลกว่าแล้ว
ครับผม
มีสารพัดปลา
อยู่ในนี่
ตัวนี้ก็ปรับปรุงแบบว่าหมวดเขาเจ้าไปใส่กุ้งมาเนาะ ไปใส่กุ้งมาเขาเจ้าก็ปลาบู่
ครับ
ซุมปลาบู่อัน ปลาบู่น้อย ก็เอามาปล่อยนี่ ตัวใหญ่เด้ เริ่มโลแล้วคือกัน ปลาบู่ ปลาบู่ก็หลาย
ปลาธรรมชาติมานำแน่
ปลามาทำผสมกันนำ
ครับผม
แล้วก็ปลาปาก ปลาอันนี้ ปลากินพืช เน้นปลากินพืช
ครับ
แล้วก็เอาปลาอิหยังล่ะ อันปลาบึก ปลาบึกมาลง
ครับผม
สมแน่ เพื่อว่า เพื่อให้มันกินปลาน้อยนะ
ครับ
แต่ว่าปลาค่อบ่ให้ลง
โอ้ บ่ได้เอาปลาค่อลง
ปลาค่อนี่มันดุเกินไป แต่ว่าอัน เอาปลาบึก เอาปลาบึกลง มันแบบว่ามันหิวมันค่อยกินนะ
ครับ
ถ้าปลาค่อเฮานี่ ปลาค่อปลาโดนี่ บ่กินก็กัด มันสิปราบปลาน้อยเกินไป
ครับผม
เอาส่ำแบบว่าเกื้อกูลกัน ครับ
ความลึกของสานี่เด้ครับ ประมาณจักเมตรมัน
โอ้ย เลิกครับ สาลึก น้ำตอนนี้อยู่ประมาณ 3 เมตร
โอ้ น้ำ 3 เมตร
3 เมตรครับ แบบว่าจกดินหนีให้หมดเด้นี่ ให้มันพังลง
ครับ
ให้มันอั้นเอาเอง มันขอบมันนี่ยาวก็ประมาณเกือบ 100 แล้วครับนี่
ครับ ความยาวเนาะครับเนาะ
ครับ ความยาวประมาณ 70 เมตรครับ
ครับ กว้างไหมครับ
กว้างก็ประมาณ 10 เมตรครับ
ครับ
ความกว้าง 10 เมตร ยาวนี่ ความยาวนี่ว่าแม่นได้ 70 เมตร
เฮาลงทุนจักบาทครับ เฮาเฮ็ดสานี่
ต้นนี้บ่ได้ลง เขาเจ้ามาเอาดินก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุน
ครับ ครับ คือแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนเพิ่น
เพิ่นดิน เพราะว่าเพิ่นเอาดินไป
เพิ่นเอาดินไป แต่ว่าเฮาก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้สิดีๆ แน่
ครับผม
เพราะว่าถ้าเป็นแบบเฮา อิหยังล่ะ มันมีโครงการอยู่ แต่ว่าตัวนั้นมันบ่เหมาะสมกับเฮาสิเฮ็ดนะเพิ่นเฮ็ดให้ตามใจเฮาบ่ได้แบบนั้น
ครับ อ๋อ ครับ
แบบเฮาเพิ่มเงินอันอิหยังล่ะ 2,000 บาทนั่นเขาก็มาจกซื่อๆ
ครับ
บ่หงน้ำในแบบนั้น
ครับ
เพราะว่าบ่เอาดินหนี
อ๋อ
ตัวนี้ต้องให้เขาจกเอาดินหนีซะก่อนน่ะ ค่อยจกลงอีกที มันค่อยสิได้ลึกนะ
โอ้ ฮอดสะดือน้ำเลย
ครับ
ครับ
มันน้ำค่อยสิถึงขวบแล้งเพราะว่าหม่องนี้มันโนนที่สุดนะ
ครับ อ๋อ พอได้น้ำจากนี้ไปหดสวนเฮานำแน่
ครับ ออกจากนี้เฮาก็ใส่หดสวนแน่ บาดาลแน่นะครับสมกัน
ครับ
พอได้อยู่ได้กินเด้ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าสิไปค้าขายอีหยัง เพราะว่าพี่น้องมาก็พอได้มีปลากิน
ครับ ครับ พอได้แวะมาเล่นนำ
มาเล่นนำก็บ่ผิดหวังนะครับ แต่กี้มันก็เป็นป่าครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่เด้
โอ้ นี่เนาะครับ แนมไปเบิ่งนี่เนาะ สวนครัวบ่ครับ
ผักสวนครัว เพราะ เฮ็ดไว้เพราะเล็กๆน้อยๆ บ่ได้เฮ็ดเอาจริงเอาจังเด้
เฮ็ดเล่นๆบ่ครับนี่
เฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนะ ครับ บ่เฮ็ดหลายเด้
ครับ
สิไปปลูกแบบได้หลายคือเขาเจ้ามืออาชีพนั่น
อ๋อ ครับผม
บ่มีเวลาปานนั้น
ตรงนี้ก็คือเฮาปลูกพอได้ยามมื้อแลงมาอยากก็มาเอาตำ
ครับ อยากบ่ได้ไปซื้อเพิ่นนะ
ก็คืออยากปลาก็ได้ปลาขึ้นมานี่
ครับ
มาเก็บบักถั่ว
บักถั่ว มี
บักฮุ่ง
บักฮุ่ง
โอ้ ครบเลยตัวนี้ครับนี่
ของในอันนี้มี ครับ พอได้ ได้อยู่ได้กินครับ
โอ้
เอาเฮ็ดส่ำพอได้กิน
นี่เนาะครับเนาะ ได้บักพริกแล้วก็บักฮุ่ง ได้ปลา
ครับ
ได้ผักอยู่ตามสวนเฮานี่ก็พอแล้วเนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
แม่น
นี่ครับ อยู่อย่างพอเพียงเด้อ ตามรอยพ่อเนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ประมาณจักไร่ครับ คือกว้างเด้อครับบาด
โอ้ย ที่มันทั้งหมดนี่มัน 12 ไร่ แต่ว่า
โอ้ ครับ
ในโฉนดมัน 9 ไร่
ครับ มาเป็นที่ไฮ่นี่บ่ครับนี่
ที่ไฮ่ป่าทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ ส่ำที่ไฮ่ส่ำที่ป่าเนาะ
ป่าทั้งนั้น ฮกปานหยัง
โอ้ ทางในนี่เป็นป่าเลยครับ
ว่าสิเอารถดูดออก
ครับ
เสียดายกกไม้
เฮาก็เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ผสมผสาน
พอได้อยากได้กิน เบิ่งนี่บ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิมีสาปลา ก็สิเฮ็ดไว้สาหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
มาทางนี้เฮาก็จะมีบักบวบพี่น้องนี่ครับผม ทางนี้บักบวบ แล้วก็ทางนั้นบักถั่ว มาทางนี้ป่าบักเขียบบ่พ่อผู้ใหญ่
ป่าบักเขียบแล้ว
นี่ครับ เข้าสู่ป่าบักเขียบ
ขนาดเด้อเพิ่นเนี่ย
ป๊าดพี่น้อง ห้วย เข้ามานี่ว่ามันบ่อึดของกินเลยตัวนี้ครับ นี่ คุณครับ มีทั้งเบิดเลยเนาะครับเนาะ
มีหมดครับ
นี่ครับ เข้ามานี่ฮ่มเย็นดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฝั่งทางนี้มีป่ากล้วย ป่ากล้วย ป่าบักเขียบ แม่นเบิดเลยครับ เฮาก็จะเฮ็ดกลมกลืนกับป่าเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อผู้ใหญ่ครับ เห็ดบ่ออกบ่ครับยามนั้น
โอ้ย เขาก็มาหานี่ล่ะ
ครับ
แต่เจ้าของบ่ได้เก็บจักเทื่อ มีจักเขาเจ้ามาเก็บยามใด
ครับ มีตั้งแต่เจ้าของเพิ่นมา
ครับ ล็อตนี่ว่าหั่นขายไป ขายไปยังอยู่บ่หลาย
ครับ โอ้ ส่วนทางนี้เขาก็จะเลี้ยงเป็ดอีก
เลี้ยงเป็ด ขายไปอันมื้อวานนี่ให้
ครับผม นี่
ให้หัวหน้าเตี้ย
ครับ
ขายอยู่กันทล่มมาจับ
เลี้ยงเป็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็จะมีเป็ด
ครับ มาจับไปมื้อวาน
ครับ ตอนปีกายนี่มาหลายอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
มังกรขึ้นไปตามต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดเป็นข้างกับต้นไม้เลย โอ้ ส่ำเป็นป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ โซนทางนี้ เข้ามานี่จะต่างกันแฮงเนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ เย็นเนาะครับเนาะ
เย็น
ป่าบักพริกนี่ครับ อยากกินบักพริกก็มานี่เลย เลี้ยงงัวแหน่ มาโซนทางนี้ตอนนั้นบ่าวนองมาตอนนั้นบ่ทันเป็นหน่วยเนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
บ่ทันเป็น
ครับ มาเบิ่งปีนี้ครับ บาด
เอาออกไปรอบนึงแล้วเด้นี่
ครับ
ขายไปรอบนึงแล้วโอ้ย
ครับ
เขาซื้อดี น้ำมันหอมดี
บักพร้าวนี่บ่พ่อผู้ใหญ่
ครับ แม่น
หน่วยละจักบาทครับบาด
พ่อค้าเขามาเอาอัน เขาขายส่งเนาะ เขามาเอาหน่วยละ 5 บาท 6 บาทเด้ บ่แพงเด้ แต่ว่าก็ขายไป เฮาบ่ได้ไปอันยาก มันก็มาตัดแซงไปเลย
ครับ 5-6 บาทนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ
โอเค เขามาเอาไปขายต่อก็ให้เขาไป
ครับพี่น้อง
ครับ
จะปลูกประมาณจักต้นครับอยู่นี่บาด บักพร้าว
ในตัวนี้ ตัวใหญ่นี่มันสิมอ 20 ต้น แต่ว่าเริ่มปลูกอีก
ครับผม
นี่มันเป็นการทดลอง
โอ้
ทดลองถือว่าได้ผล เพราะว่ามันก็เป็นดอกเป็นหน่วย แล้วก็น้ำก็เริ่มหอม
โอ้
หอมดี
ครับ
คิดว่ามันสิบ่เป็นนะ
ครับ
ก็ทดลองเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าโอเคอยู่
ครับ ต่อไปหม่องนี้สิเป็นป่าพร้าว
ป่าพร้าว
<laughs> เพราะว่าทดลองมาแล้วว่าปลูกแล้ว
ผ่าน
ครับผม
น้ำก็ดี น้ำก็หอม
ครับผม
เอามากินย่านน้ำบ่หอม เพราะว่ามันย่านมันเป็นนำพื้นที่นำ บัดนี้มากินน้ำหอมนี่
ครับ
ถ้าเผานี่แฮ่งหอมแฮง
ครับ เป็นพันธุ์หยังครับบาด
โอ้ย พันธุ์ผมได้มาแต่อันแนวพันธุ์พระราชทานเนาะ เพิ่นแจกมา
ครับผม
ผมก็ว่าอันมันเป็นต้นเดียวมาปลูกบัดนี้ก็เลยเอาแนวมัน
โอ้
เลยขยายเองเนี่ย บ่ได้ซื้อมาเด้
บ่ครับ
นี่เป็นพันธุ์พระราชทานเพิ่น
อ๋อ
ให้มาแจกชาวบ้านนะ
ครับ เริ่มแรกนี่ได้จักต้นครับบาด
เริ่มแรกเขามาแจกผู้ละต้นสองต้นนะอยู่บ้าน
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยได้มาต้นหนึ่ง
ครับ
ต้นหนึ่งก็ ผมก็เลยมาปลูกไว้
ครับ ก็เลยได้หน่วยเพิ่น
ได้หน่วยเพิ่น
ก็เลยเอามาขยายเอา
เริ่มมาขยาย
ครับ
ก็น้ำหอมดีอยู่ ก็หน่วยใหญ่นำเด้ บ่หน่วยน้อยเด้
เตี้ยนำเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เบิ่งครับผม
ก็หน่วยใหญ่นำ บ่หน่วยน้อย
ครับ ครับ
ถ้านางพันธุ์นี่เขาสิหน่วยน้อยๆเด้นี่ นี่ซ้ำนี่เด้ นางหม่อง
ครับ
หน่วยมันนะแต่ตัวนี้จ้อย
กินบ่อิ่ม
ใหญ่ บ่อิ่ม
ครับ
นี่ซ้ำหน่วยน้อยมัน ครับ อันที่เห็นมานะ อ๋อ พร้าวน้ำหอม แต่ว่าพันธุ์นี่หน่วยใหญ่
ครับ พันธุ์หน่วยใหญ่แต่ว่าก็หอมคือกัน
หอม
ครับผม
ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เพิ่นผู้ใหญ่ว่ากินก็อิ่มเลยพี่น้อง
หน่วยเดียวนี่อยู่แล้วครับ
ระยะห่างนี่เด้ครับบาด
ระยะห่างนี่ ตัวนี้ผมแนวปลูกบ่เป็นเนาะ ที่แรกนี่ปลูกบ่เป็นก็เลยว่าทดลองปลูก ก็คิดว่าห่างได้แต่ปลูกแต่น้อยๆเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
บ่ โดยประสบการณ์บ่เคยนะ ก็ลองปลูกว่าซ้ำนี่ว่ามันห่างเด้
ครับผม ครับ
บัดมันยามมันใหญ่มามันถี่บัดนี้แต่ว่าคันผู้ใดสิปลูกอีกเอาให้ห่างกว่านี้
ถี่จ้อย โอ้
แล้วก็ปลูกให้มันเป็นลักษณะฟันปลานะ ตัวนี้ผมลองไปลองมา แต่ว่าตัวปลูกใหม่สิเอาให้ห่างกว่านี้อยู่
ครับ ห่างกว่านี้ เพราะว่าเวลาใหญ่มาใบจอดหากันเนาะครับเนาะ
ใบจอดหากัน แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเด้ ถ้าถี่นี่ มันสิบ่เปลืองน้ำ
อ๋อ
มันสิซุ่ม
ครับ
บัดนี้ค่ามันต้นสูงใหญ่ขึ้นมาเนาะ
ครับผม
แล้วมันวางแผนคนละอย่าง ต้นสูงใหญ่มา บัดนี้มันขึ้นบ่ถึงนี่ ขึ้นต้นเดียวนี่ ได้เลยเด้ มันต้องสูงล่ะ
ครับ
ขึ้นต้นเดียวนี่อาศัยว่าไต่ไปนะ
ครับ โอ้ เพราะว่าเฮาก็
เทื่อสิโค่นออกนะ
อาศัยให้ตอนถี่ไว้แม่นบ่ครับ
ถี่ไว้
เวลาเฮาขึ้นต้นเดียว
มันคิดคนละแบบนะ เป็นช่วงๆ
ครับ ครับ เพราะว่าแต่ละคนก็สิคิดบ่คือกันเนาะ
บ่คือกัน แต่ว่าเขาว่าต้องห่าง มันสิดกกว่ากัน
อ๋อ ครับ
หน่วยก็สิดก ต้นก็สิเตี้ย บ่สูงไว ตัวนี้มันสิซิ่งกันขึ้น
ครับ
ครับ แล้วแต่ผู้มัก มักแบบใด
ระยะส่ำนี้ก็จะพอดีเนาะครับ เพราะว่าต้นหน่วยดกอยู่เด้อพี่น้อง
ครับ หน่วยดก แต่ว่าผมว่ามันสิดีว่า ดินมันสิซุ่มเด้
ครับ
หดน้ำนี่มัน
ครับ
แดดบ่ถืกปานใดนี่ มันสิบ่เปลืองน้ำแฮง
ครับ
เพราะว่าที่เฮานี่มันอยู่ที่โนน
ครับผม
มันบ่แม่นว่าที่ซ้ำๆ นะ
ครับ
ที่โนนมันก็ต้องหน้าแล้งมา มันต้องให้น้ำซุ่มอยู่ตลอดนะ ครับ มันค่อยสิดก
เอาครับ บ้านเฮาใช้น้ำหยังครับมาหดให้เพิ่นนี่
ตัวนี้น้ำบาดาล
โอ้ น้ำบาดาล เฮาเจาะเอง
เจาะเอง
ครับผม ใช้เดือนหนึ่งนี่เฮาเปลืองบ่ครับ เทิงค่าน้ำค่าไฟเฮานี่
ได้เจ้าของนี่เทิงไฟฟ้า ครับ เทิงหยังนี่ 1,000 นี่ถือว่าซื้อ
ครับ
นี่หดบ่ดูปานใด แนวเจ้าของบ่ใคร่อยู่นี่ก็ประมาณ 300-400-500 นี่ ก็ผมว่าบ่แพงพอใช้
ครับ
ส่ำนี่
เพราะว่าเพิ่นต้นใหญ่แล้ว เฮาก็บ่ได้เอาน้ำปานใดเนาะครับเนาะ
บ่ได้เปลืองแฮง
ครับผม
เฮาก็ใส่แต่ฝุ่นแต่ปุ๋ย หดน้ำซุ่มแหน่ หน่วยดกคือเก่า
ครับผม
ถ้าน้ำถึงกับปุ๋ยถึงนี่ดก สังเกตเบิ่งแล้ว
ครับ พี่น้องเบิ่ง พ่อผู้ใหญ่กำลังจะขยายมาอีกเด้อครับเด้อ ตรงนี้ปลูกลองเบิ่งแล้วครับ ตอบโจทย์ได้ดีแฮง เบิ่งแต่ละต้น ต้นนี้ดกแฮง เพราะว่ารุ่นนี้พ่อผู้ใหญ่ปลูกจักปีก่อครับพ่อผู้ใหญ่นี่
นี่ปีที่ 4
โอ้ 4
ปีที่ 4 โอเคเลย
4 ปีเฮาเริ่มออกหน่วยได้ขายแล้ว
นะ แต่กี้บ่เชื่อเด้ว่ามันสิ อัน 4 ปีได้ได้เป็นหน่วย
ครับ ครับผม
เพราะว่า แต่ว่าลางคนเขาปลูกนั่นบ่เชื่อ เพิ่นว่าแนวบ่ดูแลนี่ บ่ว่าแต่ 4 ปี 10 ปีก็บ่เป็นหน่วย
ครับ โอ้ เฮาปลูกบักพร้าวนี่ต้องอยู่กับเฮาการดูแล
ดูแลแล้วก็เฮาก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่
โอ้ครับ
เอาหดน้ำหดฝุ่น ครับ หดปุ๋ยใส่นี่ ใหญ่ของเขา แต่กี้ผมบ่เชื่อเด้ว่า
ครับ
เห็นแต่ในคลิปว่า 3 ปี 4 ปีนี่ เป็นหน่วย ถ้าดูแล
ครับ ถ้าเฮาปลูกถิ่มๆ ก็
10 ปีบ่เป็นหน่วยครับ
10 ปีก็บ่เป็น
บ่เป็นเป็นแต่ต้น
ครับ
บ่ตายครับ
ครับ
แต่ว่าบ่เป็นหน่วย
ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการเฮาดูแลเนาะครับเนาะ ส่ำเฮาเฮ็ดหยังทุกอย่างเนาะครับ พ่อใหญ่เนาะ
คันบ่ดูแลนี่
ครับ
ไปบ่รอด
บ่ได้กินจักอย่างเนาะครับเนาะ
บ่ได้กินครับ นี่ครับ กำลังเริ่มขยายครับ
เบิ่งครับ ขยายแล้ว มาทางนี้พ่อผู้ใหญ่เห็นหม่องนี้ว่าตอบโจทย์ได้ดีแฮง ก็เลยขยายมาทางพี้ เดี๋ยวเฮาจั่งจะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นี่ครับ หันหลังกลับมาทางพี้ จะแก้วมังกร ปลูกแบบบ่คือหมู่เลยแม่นบ่พ่อผู้ใหญ่นี่
บ่
ครับผม มาเบิ่งครับพี่น้อง
เอาบันไดขึ้นเก็บเอาแล้วรุ่นนี้
โอ้
บันไดพาดแล้วก็ขึ้นเก็บเอา
ครับ ครับผม
มันบ่มีเวลาสิไปอีหยังล่ะ เสาบ่อึดเด้ ไม้บ่อึดเด้ แต่ว่าบ่เฮ็ด เอาใส่ในกกไม้นี่ล่ะว่า
ครับ
เอาแบบขึ้นค้าง แต่ว่าเก็บเทื่อละเทื่อนี่ได้เทื่อละ 30 หน่วยอยู่เด้
ครับผม
เก็บสองเทื่อล่ะ
ใส่ไม้สอยเลยบ่ครับนี่
เอาบันได โอ้ มีบันไดอยู่ครับ บันได บันไดไม้ไผ่น้อยเฮานี่ล่ะมา
เป็นบักแก้วมังกรพันธุ์หยังครับนี่
โอ้ย บ่ฮู้พันธุ์เด้อ
ข้างในเพิ่นเป็นสีหยังครับ
สีขาว
โอ้
สมกันมัน
ครับ
มันสมกัน อันต้นมันสิมีสีขาวกับสีอันม่วงๆนะ
ครับ
ทางใน
โอ้ เพิ่นจะสมกัน
สมกันผมบ่เรียกพันธุ์
ก็คือ
แนวขอพันธุ์เขามา
ครับ
เขาว่าไปเอาไปปลูกแน่ ก็เลยเอามาฝังๆ งามๆ ไป
ครับ
มันสมปูสมปุ๋ย
โอ้ ฝังใส่ในเหง้าโพนเลย
เหง้าโพนเลย
<laughs> นี่พี่น้อง ใส่เหง้าโพน แต่ก่อนจะเป็นต้นไม้ใหญ่บ่ครับอยู่นี่
แม่น
ก็เลยฝังใส่เหง้าไม้ ครับ เบิ่งพี่น้องครับ กลมกลืนกันดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ โซนทางนี้บ่ธรรมดาครับ พี่แฮงตะดกแฮงเบิ่งนี่ พี่ ออกหน่วยสุกเต็มที่แล้วครับพุ้น ขึ้นไปเทิงๆ พุ้น แนมมา บักแก้วมังกรลอยฟ้าเด้อครับเด้อ
เฮ็ดแบบบ่คือหมู่
ครับ นี่กำลังออกแบบเต็มเลย แต่ละอย่างนี่อยู่ในสวนนี่กลมกลืนกับต้นไม้ใหญ่ทั้งเบิดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับ ก็ส่ำเฮาที่เฮ็ดเกื้อกูลกัน
คือแนวคนบ่มีเวลาก็เฮ็ดไป คันเฮาไปเฮ็ดใส่เสาใส่หยังก็ แต่ว่าปลูกง่ายเด้ถ้าผู้ใดสิปลูกนี่
บ่ครับ
พอปลูกอยู่
ครับผม
มันก็ปลูกง่าย บ่หดน้ำก็บ่ตาย
โอ้
ว่าแต่ปลูกในหน้าฝนนี่ ใส่ค้างไว้นี่ เป็นหน่วยเสยเด้
ครับผม
ถ้าผู้ใดปลูกบ่เป็นหน่วยนี่ โอ้ย บ่มีดอก บักแมงกอนนี่ปลูกบ่เป็นนี่ยากอยู่ ปลูกง่ายแฮง
ว่าแต่ฝังลงดิน
ว่าแต่ฝังลงดินนี่ ว่าแม่น โอ้ย
ดูแลแหน่จักหน่อย
ครับ เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่แฮงแต่ดี ผมเบิ่งแล้วว่าปลูกง่าย
อ๋อ
มังกรนี่
นี่ครับพี่น้องครับ
ผมว่าแต่มันสิปลูกยากนะ
ครับผม
ปานนั้นยังบ่มีคนอยากปลูกเด้
บ่ครับ
ปลูกง่ายลื่นมังกรบ่มี เพราะว่ามันอีหยังล่ะ
ปุ่นพี่น้อง
มันบ่มีโรคมีภัยเด้
ครับ บ่ได้ฉีดยาเลยแม่นบ่ครับนี่
บ่
โอ้
บ่มีโรคมีภัยอีหยัง
ครับ เอาครับ บานบักพร้าวเฮานี่ เฮาได้ใส่ปุ๋ยหยังบ่ครับนี่ คืองาม
โอ้ย เอาแต่ขี้งัวแหล้วใส่
โอ้ ขี้งัว
มีแต่ขี้งัว บ่ได้เอาหยังใส่เด้ ก็
อยู่คอกเฮานี่เลย
อยู่คอกเฮานี่ก็เอามาใส่
ครับ
ต้นละคุสองคุไป มันก็อันนี้ดอก
เคยเจอปัญหาหยังบ่ครับ
ยังบ่ได้ใส่
พ่อผู้ใหญ่ครับ
บ่ทันมีปัญหา
โอ้ ตั้งแต่ปลูกมานี่เราบ่ทันได้เจอปัญหาหยังเลย
ครับบ่ทันมีปัญหา
ครับผม
เพราะว่าอันที่แรกนี่เขาว่าปัญหาว่าอีหยังน่ะอัน
ด้วงบ่ครับ
ด้วงด้วงสิจ่อมัน
ครับ
บ่ทันเจอ แต่ว่า
อืม
เขาว่าอันเอาอีหยังเอาเกลือใส่อีหยังเขาว่านะผมก็ลองเอาใส่ไว้อยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าบ่ทันเป็น
โอ้บ่ทันได้เจอปัญหาเลย
บ่ทันได้เจอปัญหา
ครับผม นี่ช่วงนี้ก็ทันเจอปัญหา เพราะว่าระยะห่างนี่ก็ประมาณ4 เมตรบ่ครับ
เจอ เจอ
เราได้คุมื้อนี่ส่ำได้เฮ็ดงานอยู่ในร่มเลย พวก
ไว้จักหน่อยมันใหญ่นี่ก็ เตรียมเปนั่นแหล้วขึ้นมา
<laughs> นี่ครับเบิ่งพี่น้อง โอ้หญ้านี่ก็บ่เกิดเลยเนาะครับเนาะถ้าต้นพร้าวเราคุมขึ้นมานี่ สังเกต
เกิดอยู่เด้
บ่ครับ
มันเกิดอยู่
อ๋อ
อัน เพราะว่าอันนี้เห็นแปลนนี่เกี่ยวออกเลยนี่
บ่ครับ โอ้เอาไปให้งัว
เกี่ยว บ่เกี่ยวให้ปลา
บ่ครับ
เกี่ยวลงสา
อ๋อ
เพราะว่าอัน
ตรงนี้
มันบ่อันอยู่สานี่บ่ได้ให้หัวอาหารแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็ต้องอาศัยหญ้า
ครับ
เอาลงมื้อละโคนปานให้งัวคือกันเสร็จเด้หมด
ครับโอ้ครับผม เพราะว่าเรามีหญ้าอยู่แล้วนี่ก็เฮ็ดเป็นอาหารลดต้นทุนเลย
หญ้า ครับ บัดนี้ ถ้าหน้านี่เฮาอาศัยหญ้าจังซี่เด้ให้ปลากิน
ครับผม อ๋อ
แต่ว่าหน้าแล้ง ก็อาศัยแต่เฟืองแบบเขาเจ้าเฮ็ดว่าเส้นวิดปลานะแบบนั้นล่ะ
ครับผม อ๋อครับๆ
หน้าแล้งอาศัยตัวนั้นแต่หน้าฝนนี่อาศัยหญ้า
ครับ ครับผม
กินดีแห้ง เพราะว่าลางคนว่าเลี้ยงปลามันบ่ใหญ่ เขาว่ามันบ่ใหญ่แล้วแนวอัน แนวมีแต่น้ำซื่อๆนะ
ครับ
ถ้ามื้อใดเจ้าบ่ให้หัวอาหารมื้อนั้นน่ะปลาเจ้าสิหัวโตทันที
ครับ
เพราะว่ามันบ่มีอาหารอันกินนะ
ครับผม
คันเลี้ยงปลาต้องอย่างน้อยๆปลาเลี้ยงงัวคือกันปลากินพืชนี่เอาหญ้าลงมื้อละโคนคือกันเด้
ครับ พอ
เพราะว่าปลามันก็ต้องกินพืชนะ
ครับผม ปล่อยปลาไว้แล้วต้องเพิ่นก็ต้องได้กินอาหารคือกัน
ครับแต่กี้บัวเต็มเด้ ปลูกใหม่ๆนี่เอาบัวลงบัวนี่เกิดเต็มเนี่ยปลามันตัวใหญ่มันกินหมด
ครับ
นี่อยู่รอสานั่นหญ้าหมู่นั่นคันแม่นบ่เอาหมู่นี่ลงนี่ยังสิยัง
ครับผม
มันสวบกินนั้น
อืม
มันหิวอาหาร
ครับ
ผมก็ ประมาณจักอัน อาทิตย์หนึ่งนี่สิให้หัวอาหารอยู่สองเทื่อ
อาทิตย์หนึ่งแม่นบ่ครับ
เต็มที่กับให้เทื่อหนึ่งเพราะว่าคันให้ดูปลามันสิเคยตัว
อืม
มันสิบ่อยากกินพืชสิกินแต่หัวอาหารมันแซ่บกว่ากันเด้เนาะ
ครับผมเพราะว่าหัวอาหารนี่เราก็
เออ
ให้หญ้าแทนนี่เราก็ ซื้ออาหารมาอีกบ่ครับบาด
คือเฮาก็ซื้อมากะว่า คันอยากให้หลายเนี่ยอาทิตย์ละสองเที่ยคือว่าอยากให้ปลามันสิอ้วนแน่นะ
อ๋อ ครับเราก็ต้องเสริมเข้าไปนำแหน่
เสริมวิตามินมันแน่ให้มันกินนี่แน่แต่ว่าคันเฮาให้แต่หัวอาหารนี่ปลาเฮามันสิเคยตัวเด้
ครับ โอ้ ครับเพิ่นก็สิท่ากินตั้งแต่อาหารนำเรา
ถ้ากินแต่อาหารนำเฮา
ครับผม
ระวังตัวนี้
ครับผม
เพราะว่ามันก็บ่อยากคือกันเด้อันเนาะพืชก็ได้
อืมครับ
มันบ่แซ่บนะ
ต่อเดือนนี่เราเปลืองหัวอาหารบ่ครับบาด
ต่อเดือนเนาะผมแต่กี้ผมให้เดือนละสอบ
ครับผม
เดือนละสอบบัดนี้ผมก็เลย อัน ก็อยู่เดือนละสอบนะถ้าเดือนหลายเฮาอันบ่อยากให้มันหลายเฮาก็ย้านว่าเปลืองเฮาก็มื้อละอันอาทิตย์ละเทื่อมันก็สิลดลงมา
ครับ
แล้วก็เฮาก็เพิ่มหญ้าได้หลาย
ครับก็กลายเป็นเฮาก็เดือนหนึ่งนี่แต่ก่อนเฮาสิซื้อเดือนละสอบแม่นบ่ครับ
แม่น
คุมื้อนี้เฮาก็สอบหนึ่งเฮาก็อยู่ได้โดนเลย
ได้อยู่ได้โดนแล้วก็
ครับผม
กกกล้วยมันเป็นอันหน่วยเป็นใบนี่เฮาก็เอาลงมันก็สิไปเพื่อย่อยสลายเองมัน
โอ้ ได้ ครับ ครับก็เป็นอาหารปลาเราอีก
แล้วเฮาก็ มี EM มีหยังเฮาก็เอา
ครับ
ลงไว้ให้นำเพื่อการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์อันใต้น้ำเนาะมันสิลงไป
ครับผม ครับผม
มันค่อยบ่เน่ามันค่อยสิย่อยแล้วปลามันสิเป็นอาหารปลานะ
ครับ
ไปอบรมหม้องหั้นหม้องนี้แหน่เพิ่นเว้าผมก็ฟังมาผมก็เลยลองมาลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าก็โอเคอยู่ผมว่า
ครับเอาครับพ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้ใหญ่คิดจั่งใดครับจั่งอยากมาเฮ็ดเกษตรนี่ครับบาด
ตัวนี้เห็นเขาเฮ็ดบัดนี้ ละมันดี ผมก็เลยอยากเฮ็ดว่าดีบัดนี้ดีจั่งไดหนึ่งเฮาบ่อันได้ซื้ออาหารกินนะเฮาของเฮามีเฮาก็มันบ่อยากเองดอกถ้ามี
ครับผม ครับ
ปลาก็ยังบ่อยากเด้นี่ถ้ามีบัดนี้
ครับผม
คันบ่มีนี่โอ้ยอยากบักพร้าวแต่กี้อยากเด้
ครับ
เดี๋ยวนี้โอ้ยอยากบ่อยากหมู่เขามาเห็นนี่
อืม
เขาก็อยากเด้เพราะว่าเขาบ่มีนะ
ครับ ครับ
ถ้ามีแล้วบ่อยากปลูกแล้วมันเพราะมันบ่อยากนะ
ครับ พอได้
คันมีอันแบบโอ้มันก็บ่อยากปลามีแต่กี้ ห้วย ตึกแหได้ปลาตัวน้อยๆก็หมดแล้วเด้สู้ขนาดเดี๋ยวนี้โอ้ยตัวละโลพุ่นเนี้ยค่อยสิเป็นตากินคิดว่านะ
ครับ ครับ เพราะว่าเราก็เอามา อยู่ห้วยอยู่ร่องมาเลี้ยงไว้เองแล้ว
ครับแม่น
แต่ก่อนนี่ก็ไปหาตามห้วยตามร่องเนาะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้มันอยู่ของเฮาเฮาก็เลี้ยงไว้อยากก็เปรียมากิน
ครับ
เลือกได้อีก เอาแต่ตัวใหญ่เด้
อืม
บ่กินได้ตัวน้อย เพราะว่าเฮามีของของเฮานะ
ครับพอเราเอามาเลี้ยงไว้แล้วมันก็อยู่ใกล้ตัวเราอยากกินยามใดก็ได้
อยู่ใกล้ตัว ได้
ครับผมเอาครับพ่อผู้ใหญ่บ้านนี้ก็ พ่อผู้ใหญ่ลองไล่เบิ่งบ่ครับว่าต่อมื้อเราจะได้มื้อละจักบาทครับเราก็ พอได้กินพอได้ขายนำแหน่นี่ครับ
ตัวนี้ถ้าอัน โดยเฉลี่ยนี่คันแม่นขายนี่บ่หลุดมื้อละ100ก็ดีล่ะผมว่าเอาแค่มื้อละ 100พอได้อยู่ได้กินบ่เอาหลาย
ครับผมครับ ครับ ครับ
เอาซ้ำมื้อละ100นี่เฮาก็พอได้ คือว่าเอาให้อยู่ทุนนะ
ครับผม
ได้มื้อละ100นี่เฮาสามารถว่า บ่ขาดทุนแฮงนะเอาซ้ำพออยู่พอกิน
ครับผม ผู้อยู่ไกลๆนี่อยากมาศึกษาอยากมาเล่นนำพ่อผู้ใหญ่ได้บ่ครับบาด
ก็ได้ครับ
ครับผม
มาได้ บ้านโนนสังมาบ้านโนนสังว่าผู้ใหญ่หมู่เก้าผู้ใหญ่ทองอวนตูนาว่าจังซี่
ครับผม
เขาเจ้าฮู้หมด
ครับ
หมดทีปผู้ใหญ่บี้ว่าจั่งซี้ก็ได้
อยากเข้ามาเล่นนำ
มาเล่นนำ
ศึกษาก่อนค่อยไปเฮ็ดก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
หรือติดต่ออีกทางหนึ่งได้บ่ครับ ทางเบอร์โทรนี่ครับพ่อผู้ใหญ่
ได้อยู่ครับ
เบอร์หยังเนาะ
เบอร์โทรก็ 083 550 0175
ครับผม หาผู้อยู่ไกลๆ ก็มาบ่ได้ก็อยากมาปรึกษาพ่อผู้ใหญ่เรื่องปลูกบักพร้าวหรือเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวจั่งซี้ก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ก็เฮาก็จั่งโทรมาก่อน หรืออยากมาเล่นนำก็ให้โทรมาก่อนเนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อผู้ใหญ่เพิ่นแล้ว สุดท้ายนี้พ่อผู้ใหญ่มีหยังอยากจะฝากบ่ครับ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรใหม่ๆ นี่ครับผม
ครับ ก็ผมก็บ่มีหยังแนะนำปานใด เพราะว่าก็เบิ่งเอาเนาะครับ แล้วก็ไปวิเคราะห์เอาว่า ถ้าการเฮ็ดหรือว่าการปลูกการสร้างนี่ดีที่สุด แล้วก็อดทนเอานำ เพราะว่าเฮ็ดงานจั่งซี้มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์ แล้วก็อาศัยความอดทนนำ มันบ่เกิดคราวหนึ่งคราวเดียวเด้ แต่ว่ามันสิค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ท้ายนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสู้ๆ แล้วก็มาเฮ็ดเบิ่งว่า ผมว่ามันดีอยู่เด้ ก็บ่ถึงขนาดว่าสิลำบากแฮง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้องปลูกกินเองมั่ง บ่แม่นว่าขอแขกก็สิไปหาแต่อยู่ตลาด เพราะว่าตัวนั้นเฮาต้องได้ควักกระเป๋า ตัวนี้เฮาบ่ได้ควักกระเป๋าเด้ เพราะว่าของเฮามี เฮาอยากเฮาก็ได้กิน ลูกเต้าลูกหลานก็ได้กินเด้ มันก็บ่อยากเด้ เพราะว่าเฮามีอยู่แล้วนะเขาก็บ่อยาก
ครับ ครับ
ก็เฮาปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานไปซั่นน่ะ กกไม้หมู่นี้ก็ได้
ครับ
ลูกหลานมาก็พอได้อยู่ได้กิน เอาส่ำนี้พอ
ครับผม
ก็ชีวิตก็คงจะมีความสุขส่ำนี้ก็ได้
ครับอยู่อย่างพอเพียงเนาะครับเนาะ
ผมว่า สำหรับผมว่าพอแล้วส่ำนี้
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อผู้ใหญ่เพิ่นแล้ว ก็ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆ เนาะครับ ที่ให้ความรู้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ